สวัสดีครับรีวิวบายกิติครับวันนี้เดินทางมา จังหวัดบุรีรัมย์ครับมาถึงตรงนี้เลย หนองกี่อำเภอหนองกี่มาเจอตลาด นี่สวัสดีครับโอ้โหนี่วันนี้เรามาเจอทีมงานจัดตลาด ตลาดนี้ ขอความเป็นมาตลาดนิดหนึ่ง
เป็น เป็นตลาดของทางเทศบาลค่ะ ของรัฐบาลค่ะ
ตลาดประชารัฐเราก็
ใช่ใช่ค่ะ
เราก็แปลงร่างมาเป็นตลาด ของเทศบาล
ค่ะ
อ๋อจัดมานานยัง
ของ นาน นานแล้วค่ะ
อ๋อเจอโควิดแต่ว่าปิดอยู่ตอนนี้
ปิดค่ะเพิ่งเปิดเนี่ยค่ะ ได้ สอง อาทิตย์เนี่ยค่ะ
ได้สองอาทิตย์แล้ว
ใช่ค่ะ อาทิตย์ที่ สอง เนี่ยค่ะ
โอ้
ค่ะ
ลูกค้า ที่มาแม่ค้าที่มาขายนี่คือเราให้เป้าหมายในคนในพื้นที่เลยหรือว่าคนนอกพื้นที่
ใช่ใช่ค่ะ คนในพื้นที่ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าคนนอกพื้นที่มาเราก็ให้แจมด้วย
ค่ะ ให้ ให้แจมค่ะ
แต่ว่าเราให้สิทธิ์คนในพื้นที่ก็คือมีล็อกประจำไว้ก่อน
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
คิดถามนิดหนึ่งค่าล็อกนี่แพงราคาแพงไหม
ไม่แพงค่ะ
โอ้นี่ครับนี่วันนี้กิตินะครับเดินทางมาจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
นะแล้วก็ผ่านอำเภอหนองกี่ ก็มาหันมองทางด้านซ้ายตรงตรงก่อนถึงไฟแดงใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้คืออะไรเอาแบบนี้กว่า
ตรงเทศบาลค่ะ
เทศบาล
ค่ะ
ตำบลหนองกี่โอเคครับฝากพ่อค้าแม่ค้านะครับคนไหนที่คิดจะเอาของมาจำหน่ายนะฮะ
ค่ะ
ประเภทเนี้ยเป็นประเทศตลาดนัดเย็นหรือว่าถนนคนเดิน
เป็นถนนคนเดินค่ะ
ถนนคนเดินนะครับ
ค่ะตลาดหม่องถืก ถืกหม่องค่ะ ชื่อตลาดค่ะ
อ๋อ อ๋อชื่อตลาด
หม่องถืก ถืกหม่องค่ะ
โอ้โหคนตายแรงไม่รู้เรื่องนะมันเลยฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวไปฟังซ้ำอีกทีหนึ่งโอเคครับนี่คือตลาด
หม่องถืก ถืกหม่องค่ะ
มองถึกถึกมอง
ค่ะ
โอเคครับผิดพลาดประการใดก็ไม่เป็นไรนะอย่าว่ากันคนใต้โอเคครับเดี๋ยวกิติจะไปเยี่ยมชมตลาดนิดหนึ่งว่าเป็นตลาดใหญ่หรือเปล่านะว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาจำหน่ายขายประเภทไหนบ้างเดี๋ยวไป ขอเดินชมตลาดนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลครับสวัสดีครับ ยังไม่ได้ถามชื่อเลยชื่ออะไร
ชื่อติ๊กค่ะ
ชื่อน้องติ๊กนะครับมีครอบครัวยัง
ค่ะ มีแล้วค่ะ
โอเคครับอันผมเดินก่อนนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ อันนี้ทีมงานนะครับท่านผู้ชมเวลาเดินเข้าตลาดก็มีการสแกนอุณหภูมิแล้วก็ ให้เจลล้างมือได้ด้วยโอเคนะครับเดินชมตลาดหน่อยครับ ตลาดมีวัน พุธพฤหัสโอเคครับเดินเลย
หลายอย่างหลายด้าน สวัสดีครับรับเลยดีจ้า อย่าลืมนะลูกชิ้นน้องลิซ่านะครับลองชิมลองทานถ่ายรูปถ่ายนะครับ ตอนนี้แหละ
โอ้โหสุดยอดพ่อค้าเลย
ยอดเลยครับขอบคุณที่หลายโอ้ยสวัสดีครับผมขอบคุณมากเลย้ยิ่งใหญ่มากเลยน้องกี่บ้านเรา
โอ นี่มันเดินกวางยุไปกวางนู้นสิ ชื่อร้านอะไรเนี่ย
โอ้ยวันนั้นลูกชิ้นยืนกินครับโลโก้มาจาก
ลูกชิ้นยืนกินโอ้โหนี่ลูกชิ้นยืนกิน
จ้าขอบคุณน่าเยอะครับผมโอ้ขอบคุณที่หลายครับ
นี่นี่ย้ายตลาดมาเหรอ
ครับ
ย้ายมาขายตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
ปกติลูกชิ้นยืนกินก็ขายอยู่ที่สถานีรถไฟ
ใช่ครับผมย้ายมาหนองกี่ไปยากโควงโควิดด้วย
อ๋อ
ทางเขาก็เลยให้ผมต้องมาอยู่นี่ตรงนี้
เอ๊ะขายดีไหมขายดีไหม
ก็พออยู่ได้ครับอยู่ได้น้องลิซ่านะครับ
อ๋อเหรอนี่เหรอ
ก่อน โลเดียวยังไม่หมดเลยเดี๋ยวนี้อุ้ยขาย
โอ้ขายลูกเท่าไหร่คิดเป็นลูกก็คิด
ลูกละบาทนะครับไม่มีชั้นราคานะครับผมนี่
ลูกละบาท
สามสิบบาทเดินได้เลยเนาะ
ลูกชิ้นยืนกิน
ครับลูกชิ้นยืนกินนะครับน้องลิซ่านะครับขอบคุณหลายๆครับฉีดวัคซีนกันทุกคนนะครับจัดงานยิ่งใหญ่บ้านเรานี่แหละ
ชื่อตลาด
ตลาดถนนคนเดินบ้านหนองกี่นี่แหละครับผม
ไม่อีกอย่างหนึ่งจะตลาดภาษาอีสาน
ถึกมองมองถึก
เออถูกบองบองถูกพนักงานขายตอบแทนด้วยเออโอ้ยขอบคุณหลายครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณหลายพี่เดี๋ยวก่อนพี่
โอ้โห สุดยอดตลาดเลยโอเคฮะ เออโอเคโอเค
โอ้ยขอบคุณหลายมาให้กำลังใจผมผมขอบคุณหลาย
อ๋ออันนี้คือโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
โอ้ยขอบคุณหลายพี่เดี๋ยวก่อนพี่โอ้ยผม
เอออะไรอะไรตลาดอีกทีตลาดอีกที
ถึกมองมองถูก
ไม่มี
ฮะ
ถึกมองมองถูก
ไม่มีใครโอ้ยถ่ายรูปผมเลยพี่โอ้ยขอบคุณหลายผม
โอ้โห นี่ กิตติยังจำไม่ได้เลยนะว่าชื่อตลาดถึงโมก <laughs> ชิบหายเอาอีกทีอีกทีอีกที
พนักงานขายตอบตอบ
ถึกมองมองถูก
ถึงมองมองถูก
ใช่
เอาเอาแล้ววะ
ถนนคนเดิน
เอาแล้ววะ
ตอบตอบไม่ได้จ้าตอบไม่ได้พนักงานขาย เอ้ยพนักงานนะ
<laughs>
ถึกมองมองถูก
อันนี้คือ
เออ
ชุดเท่าไหร่
ชุดละหกสิบบาทชุดละร้อยไม่มีชั้นราคานะครับผมมาตรฐานที่สุดเลยครับ
โอ้โห นี่หกสิบบาท
หกสิบบาทหนึ่ง
มีกี่ลูกหกสิบลูก
หกสิบลูกนะครับผมโอ้ยขอบคุณหลายผมดีใจมากเลยไม่มีใครมาถ่ายผมเลยนี่
โอ้โห
นี่ถ่ายรูปถ่ายโอ้ยผมดีใจมากเลยขอบคุณหลายครับผม มาได้หมอปลามาได้ผีออกไม่ออกเนาะอุสนิยาลงมาหาผมเลย้โอ้ยขอบคุณครับผม
โอ ย หกสิบบาทใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ครับพี่ด้วยใจผมใจใจใจ
โอ้โห
ถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยครับโอ้ยผมขอบคุณนะ
อ่าโอเคโอ้ ยเดี๋ยวครับ
โอ้ยคือเสียงครับลุงมาศครับผม
โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ลุงมาลุงจริงๆโอ้ขอบคุณขอบคุณสวัสดีครับโอ้ยผมดีใจมากเลย
อ่าได้เลยฮะเราไปร้านอื่นต่อครับ
ค่ะขนมตาลอร่อยค่ะ
อ้าวเดินมาเลยเดินมาเลยถ่ายยาวมาเลย อันนี้น้ำส้มสวรสโอ้โห มาเดินตลาดนัด หนองกี่ จริงๆตลาดนี้ก็เป็นกลางคืนเนาะกลางคืนก็บอกเมื่อกี้ถามที่มาแล้วแต่ตอนนี้ยังเพิ่งห้าโมงหกโมงอยู่ยังไม่มืด เดี๋ยวเดินมาโน ไดโนเสาร์ <laughs> พ่นฟันพ่นฟันซิ่ง โหพ่นฟันขายประเภทนี่เลย พวกผัก แล้วก็มี <laughs> กลิ่นหอม กลิ่นหอมปลาร้าปลาร้าของจังหวัดอะไร
ของบุรีรัมย์นี่
บุรีรัมย์เหรอ อืมทำเองหรือเปล่า
รับเขาครับ
รับเข้ามาทำไมกลิ่นหอมชวนใจเหลือเกินปลาอะไรเนี่ย
เป็นปลาขาว
ถังถังไหนที่มันกลิ่นหอมเนี่ย
เหมือนกันครับถังโลละสี่สิบ
ชิ้นอันนี้คือปลาร้าอะไร
ปลารวมใส่ส้มตำใส่แกงครับผม
โอ้ เหมือนกันเลยสูตรเดียวกัน อืมกลิ่นหอมไม่น่าละหอม สุดยอดปลาร้าของบุรีรัมย์จริงๆนะ อ่ะโอเคมาซื้อได้ที่ตลาดนัด อ่า ดูแล้วร้านค้าก็มีถ้าเดินสุดตอนนี้ก็ประมาณสักร้อยกว่าร้อยกว่าล็อกได้นะ ร้อยกว่าล็อกประมาณนั้นนะเกือบสองร้อยล็อกได้ เดี๋ยวเราลองเดินชมดูมีอะไรแปลกๆในตลาดนัดนี้มั้ง โอ้ยกล้วยหนองกี่นี่อ้วนอ้วนทั้งนั้นแหละเนาะ โอ้โหกล้วยน้ำว้าอ้วนอ้วนทั้งนั้นเลย อ๋อเหรอยังยังไม่อ้วน <laughs> อืม นี่มาเลยตลาดมีนี่ฝั่งนี้ก็มี ไก่ต้มน้ำปลาแปดริ้วโอ้โหมาจากแปดริ้วเหรอ สูตรแปดริ้วใช่ไหม โอ้แต่ว่าคนหนองกี่ อ๋อตัวเท่าไหร่เนี่ย ร้อยห้าสิบ ครึ่งตัวครึ่งตัวแปดสิบ อืม โอเค ไก่ต้มน้ำปลาแปดริ้วใครอยากกินไก่ต้มน้ำปลาก็มาที่นี่เลย นะที่เทศบาลหนองกี่ อ่ะไปล็อกอื่นต่อครับ ถึงแม้จะเป็นอาหารนะโซนผักผลไม้อาหาร เครื่องใช้ต่างๆ เครื่องใช้เครื่องครัวเครื่องประดับ ขนมหวาน ถนนคนเดิน ก็สังเกตได้ง่ายเลยเพื่อนๆมาก็อยู่นี่ฮะ โรงพยาบาลหนองกี่อยู่ใกล้ๆเลยฝั่งนู้นคือโรงพยาบาลนะฝั่งนี้ก็คือ เทศบาลหนองกี่ นี่ นี่โรงพยาบาลหนองกี่ก็ประมาณฝั่งนี้สัก เกือบร้อยล็อกฝั่งนี้ก็เกือบร้อยล็อกเดี๋ยวเราเดินกลับฝั่งนี้เลย อ่ะเรามาจบกว่าจบคลิปตรงนี้ดีกว่า คุณไม่ต้องลุกขึ้นดิแหมมันไม่
รู้ไหมครับ
ไม่ต้องนั่งเฉยๆใส่ดิใส่เม็ดเออจบคลิปตรงนี้แล้วกันท่านผู้ชมนี่คือตลาดนัด
ผมไม่ได้ใส่นี่เลย อ่า ถึกหม่อง หม่องถืกครับ
อ๋อดังๆหน่อย
ถึกหม่อง หม่องถืกครับผม
ถึกมองมองถึก
ครับ
แปลว่าอะไรอ่ะภาษากลาง
อืม ภาษากลางอะครับ เหมือนแบบว่า มาถูกที่ อ่า ประมาณ ประมาณนั้นครับเพราะผมก็
อ๋อถึงมองมองถูกมาถึงที่แล้วได้ของถูก
ครับ ใช่ครับ
ต้องมาที่นี่เลยครับ
ที่เทศบาลหนองกี่นะครับผม
เทศบาลหนองกี่วัน
ติดกับโรง วัน ทุกวันพุธ วันพฤหัสนะครับ ช่วงเย็นนะครับ
พุธพฤหัสช่วงเย็นกี่โมง
อ่า ตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ถึงประมาณ เอ่อ สองทุ่มครับ
สองทุ่มครับเป็นถนนคนเดิน
ประมาณนั้นครับ ใช่ครับช่วงเย็นนะครับ
โอเคครับตลาดนัดก็เมื่อกี้เดินสำรวจแล้วก็ประมาณสัก เกือบเกือบร้อยห้าสิบล็อกได้มั้ง
น่าจะใช่ครับ แต่ว่ามันเป็น สี่ สี่ ล็อกกันจริง แต่ว่าวันนี้ วันนี้มาแค่ สาม ล็อกกัน
อ๋อวันนี้ก็ถือว่าแม่ค้าน้อย
ครับ ก็น้อยนิดหนึ่ง
โอเคครับเพราะว่าหลังจากโควิดเพิ่งเปิดมาใหม่ๆได้สองอาทิตย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับวันนี
ก็
้
ฝากด้วยครับ
รีวิวบายกิติก็มาถึงตลาดนัดหนองกี่แล้วครับเป็นถนนคนเดิน พุธพฤหัสวันนี้ก็ต้องลา
โอเคครับ
อ่า ถือว่าทีมานน้องชายก็ก่อนนะกลับก่อนอย่าลืมเข้าไปกดติดตามด้วย
ใช่ ได้ครับผม
Subscriber ด้วยโอเคครับท่านผู้ชมด้วยครับเดี๋ยวจะหาตลาดนัดทั่วประเทศมาไว้ในช่องให้มากที่สุดวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ได้ครับ อย่าลืมนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับผม